ครับเรามาดูข้อสอบ PAT2 นะครับในส่วนของวิชาเคมีข้อที่ 66 ครับ หนูดูข้อที่ 66 นะฮะตามพี่มาเลยนะฮะ 66เขาบอกว่าสารประกอบที่มีโครงสร้างนะครับตามข้อใดที่สามารถให้ผลิตภัณฑ์จากปฏิกิริยาไฮเดรชัน นะครับออกมาได้ผลิตภัณฑ์มากกว่า 1 แบบ นะฮะก็เป็นลักษณะนะของเรื่องของไอโซเมอร์นะครับผสมกับปฏิกิริยาไฮเดรชันปฏิกิริยาไฮเดรชันของสารอินทรีย์นะครับเวลาเกิดให้ concept สักนิดหนึ่งนะปฏิกิริยาไฮเดรชันของสารอินทรีย์เนี่ยนะฮะเวลามันเกิดเนี่ยมันจะเกิดตรงตำแหน่งของพันธะคู่นะฮะหรือไม่ก็3โดยส่วนใหญ่เราสนที่คู่เป็นหลักนะครับนะจากการมอง choice แล้วนะฮะนะตรงตำแหน่งพันธะคู่นะครับทำปฏิกิริยารวมตัวกับน้ำปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้ำมันจะแยกครับแยกเป็น2เทอมเทอมหนึ่งเป็นไฮโดรเจนคือเป็น H อีกเทอมหนึ่งเป็น OH แยกเป็น H กับเป็นอะไรนะเป็น OH ครับ แล้วไงต่อครับส่วนที่เป็นพันธะคู่เนี่ยครับเวลาเกิดปฏิกิริยารวมตัวพันธะคู่จะแตกเป็นเดี่ยวครับ พอคู่แตกเป็นเดี่ยวเสร็จปั๊บแล้วเปิดแขนออกมาใหม่ฮะแขนที่ออกมาใหม่นะครับ1แขนเนี่ยนะครับของพันธะคู่ที่เปิดออกมา1แขนจะเกาะกับไฮโดรเจนอีกแขนหนึ่งจะเกาะกับ OH แขนหนึ่งเกาะกับ H อีกแขนหนึ่งเกาะกับ OH นะครับนะเวลาเกาะเอา H ไว้นี่เอา OH ไว้นี่นะครับหรือจะสลับกันเอา OH ไว้ซ้าย H ไว้ขวาก็ได้ โอเคนะครับอ่ะพี่ให้หลักการแล้วพอได้หลักการปั๊บคราวนี้มาดูครับ นะว่าสารข้อใดนะครับที่เกิดปฏิกิริยาไฮเดรชันนะครับแล้วได้ผลิตภัณฑ์มากกว่า1แบบ โอเคไหมฮะเขาให้มา4 choice นะครับให้มา4 choice คงต้องเขียน choice สักนิดหนึ่งแล้วล่ะ นะฮะ choice ที่1นะครับสูตรโครงสร้างที่เขาให้มาเป็นรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ครับ นั่นคือ choice 1นะครับส่วน choice 2โครงสร้างที่ให้มาเป็นประมาณนี้ครับ choice ที่3นะครับโครงสร้างที่ให้มากระเถิบลงมาหน่อย choice 3โครงสร้างที่ให้มาเป็นรูปนี้ครับ แล้วก็จึกจึกฮะ choice ที่4ฮะ โครงสร้างที่ให้มาเป็นรูปนี้ครับ แล้วคราวนี้หนูพิจารณาพร้อมพี่ฮะนะครับโครงสร้างแรกอ๋อโครงสร้างแรกมีพันธะคู่ตรงนี้ด้วยใน choice ที่1เวลาพิจารณาทำอย่างนี้ครับประเด็นที่1นะครับประเด็นที่1อย่างที่บอกไปครับไฮเดรชันหรือรวมตัวกับน้ำเนี่ยนะครับมันจะต้องทำตรงตำแหน่งพันธะคู่ โอเคนะครับและต้องเป็นคู่จริงๆด้วยนะครับไม่ใช่คู่แบบ resonance ด้วยนะครับ นะฮะเวลาดู4 choice ปั๊บเนี่ยนะครับหนูรู้ไหมครับถ้าเป็นพี่พี่รู้อะฮะว่า2ตัวนี้จะไม่เกิดปฏิกิริยาไฮเดรชันครับ หลายคนบอกมันมีพันธะคู่นะพี่เคมีต้อง3เนี่ยคำตอบคือมันไม่มีครับมันไม่มีคู่จริง ไอ้ลักษณะการเขียนแบบนี้ครับวงหกเหลี่ยมแล้วมีคู่เดี่ยวคู่เดี่ยวคู่เดี่ยวสลับกันเนี่ยมันคืออะโรมาติก โอเคไหมฮะมันคือวงเบนซีนนะครับพอมันเป็นวงเบนซีนปั๊บในวงเนี้ยฮะจะไม่มีคู่จริงครับมันจะเกิด resonance พันธะจะเป็นพันธะเฉลี่ยระหว่างเดี่ยวกับคู่หมด นะฮะแล้วมันจะเสถียรด้วยนะครับโอเคนะฮะมันจะเสถียรด้วยแล้วมันก็ไม่ใช้พันธะที่เป็นที่เรามองว่าเป็นพันธะคู่ในวงเนี่ยในการเกิด PR เพราะฉะนั้นตัวที่ไม่เกิดไฮเดรชันก็คือเบอร์3กับเบอร์4เนี่ยแหละครับเกิดไม่ได้ โอเคนะฮะถ้าเขียนใหม่ให้มันดูชัดๆว่ามันเกิดไม่ได้เขียนจากตรงเนี้ยฮะเดี่ยวคู่เดี่ยวสลับกันเป็นวงนี้เลยก็ได้ครับ นะฮะ นะมันจะเสถียรฮะ มันไม่มีคู่จริงนะครับมันจะไม่เกิดไฮเดรชันเพราะฉะนั้นตัวที่เกิดไฮเดรชันได้มีแค่เบอร์1กับเบอร์2ละครับโอเคนะ choice 1กับ choice 2พอเหลือ choice 1กับ choice 2คราวนี้ choice ไหนล่ะครับที่พอเกิดไฮเดรชันปั๊บเนี่ยนะครับแล้วเอา OH สลับเอา H ใส่ไปที่แขนหนึ่ง OH ใส่อีกแขนหนึ่งแล้วพอสลับกันปั๊บมันได้เป็น2ตัวที่ไม่ซ้ำกัน โอเคไหมฮะหลายคนเริ่มมองออกพี่จัดการ choice ที่มันผิดก่อนแล้วกันนะฮะ choice นี้ฮะ choice นี้รูปร่างหน้าตาพอหนูทำไฮเดรชันเรียบร้อยปั๊บเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ยครับอันนึงหนูใส่ไฮโดรเจนไฮโดรเจนไม่เขียนอีกอันนึงใส่ OH ฮะ นึกภาพออกไหมครับกับอีกรูปหนึ่งที่เป็นนะฮะที่เป็นได้ก็คือรูปนี้ครับซึ่งไอ้น้องรักก็จะต้องรู้ว่าใส่ H ตรงนี้และใส่ OH ตรงนี้ฮะ ต้องมองออกว่ามันคือตัวเดียวกันเอาโมเลกุลนี้จับพลิกตูมปั๊บมันก็คือตัวนี้แหละครับ เข้าใจนะฮะมันจะซ้ำกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเกิดไฮเดรชันปั๊บเนี่ยนะครับ OH เข้าที่คาร์บอนตัวนี้หรือที่คาร์บอนตัวนี้นะครับมันจะเหมือนกัน มันจะได้ผลิตภัณฑ์แค่แบบเดียวโอเคนะแต่ถ้าเป็นโครงสร้างนี้ครับโครงสร้างนี้พี่เขียนอย่างนี้เลยแล้วกันนะฮะนั่นมันคือ CH3 เราก็ CH2 นะครับเราก็ CH พันธะคู่ CH แล้วก็ CH3 เวลาเราทำปฏิกิริยาไฮเดรชันปั๊บแตกคู่เป็นเดี่ยวครับและตัวหนึ่งคาร์บอนตัวหนึ่งใส่ไฮโดรเจนอีกตัวหนึ่งใส่ OH นะครับและถ้าสลับกันปั๊บมันจะเป็นสารคนละตัวกันลองดูนะครับตัวแรกที่เป็นไปได้ก็คือตัวนี้แหละครับ CH3 CH2 เราก็อะไรนะ CH และตัวนี้ก่อกับ OH นะครับและตรงนี้ก็เป็น CH2 เราก็ CH3 ครับ นะฮะนี่คือผลิตภัณฑ์ตัวที่1ครับผลิตภัณฑ์อีก1ตัวที่ไม่ซ้ำกับตัวแรกก็คือ CH3 CH2 เราก็ CH2 ครับเราก็เป็น CH แล้วก็ OH อยู่ตรงนี้ ตามพี่ทันไหมครับ นะฮะก็ตรงตามเงื่อนไขโจทย์ทุกอย่างครับนะฮะเงื่อนไขโจทย์คืออะไรนะ เงื่อนไขโจทย์ก็คือเกิดปฏิกิริยาไฮเดรชันแล้วได้ผลิตภัณฑ์ออกมามากกว่า1แบบนะครับคำตอบก็คือข้อที่2ฮะ ก็เป็นเรื่องไอโซเมอร์นะครับผสมกับความรู้เรื่องของปฏิกิริยาไฮเดรชันก็คือปฏิกิริยาที่สารพวกที่ไม่อิ่มตัวมันไปรวมตัวกับโมเลกุลของน้ำโอเคนะครับสำหรับข้อที่66พี่เฉลยแล้วครับตอบข้อที่2ครับ ผ่านฮะ